พอดีวันนี้ผมมีทริปนัดไว้นะครับผมอ่าของอ่าของอะไรวะไปตรังนะครับ ซึ่งเราก็จะบินเดี่ยวบินเดี่ยวไปตรังนะครับไปแล้วครับครับพี่ โอ้โห ล้มสักทีไม่ไม่คุ้มเลย โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเอาไม่มีใคร ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับตากล้องพี่เบเกอร์นะครับผมพอดีวันนี้ผมมีทริปนัดไว้นะครับผมอ่าของอ่าของอะไรวะไปตรังนะครับ ซึ่งเราก็จะบินเดี่ยวบินเดี่ยวไปตรังนะครับ หกห้าศูนย์ไปกับหกห้าศูนย์ครับทริปนี้มีเอ่อ จริงๆแล้วเราไปหาสาวไง <laughs> แล้วก็มีงานด้วยนะครับผมเป็นถ่ายรีวิว <laughs> แบบทางผ่านที่เราผ่านนะแล้วก็ไปถ่ายรีวิวรถให้น้องให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ คือรีบมากตอนนี้เพราะว่าผมตื่นสาย ตามเวลาที่ตั้งไว้ เดี๋ยวเราลุ้นรถไปก่อนครับ เพราะว่าพี่เบลนอนอยู่บนดัง เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปกันเลยนะครับ ผมก็เดินทางประมาณสองร้อยกว่าโล นะครับ เราวอร์มหน้ายางไปด้วย ไปทางนี้แล้วกันนะครับ อ่าตีสี่ตีห้า ประมาณตีห้าผมตีห้ากับตีหกผมต้องอยู่ทุ่งสงแล้วนะครับ ทริปตังเป็นเดียวเราไม่ถุงมือด้วยเดี๋ยวก็ใส่ถุงมือ ให้แดดออกก่อน ปัญหาเมื่อกี้เนาะคืออะไรรู้ว่าผมมาเสียเวลาของกระเป๋าครับซิปแตกครับโอ้โห แบบแตกสองอันด้วยอ่ะแล้วผมต้องเกซิปอันอื่นมาใส่อ่ะ <laughs> โคตรดีโคตรแบบ มันช้ามันช้าอยู่แล้วอ่ะแล้วทีนี้แบบต้องมาแบบโดนอย่างงี้อ่ะ <laughs> ก็ทริปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมพี่เบลก็ ผมไปอ่าไปหาสาวนะครับผมก็เลยไม่อยากไปแบบเที่ยวเที่ยวฟรีๆอ่ะเออก็คือแบบถ้าได้งานด้วยก็ดีครับผมก็เลยเอากล้องไปด้วยแล้วก็เอาหมวกไป แล้วก็พากล้องใหญ่ไปด้วยนะเพื่อที่ไปถ่ายรีวิวรถครับแล้วก็พาไปถ่ายรูปสาวนั่นแหละ <laughs> ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีพี่เบลเกิดนะครับรถแล้วก็กล้อง สุดยอดเลยใจถึงจัด <laughs> ขอบคุณนะครับพี่เบล ไปเดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆครับโอเคเดี๋ยวผมถึงถนนหลักแล้วผมจะถ่ายอีกรอบนึงนะครับไปไปรุ่น
Two hours later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาตรงแยกบางปูแล้วนะครับผมก็จากตรงนี้ไปตรงไปยาวๆนะครับมันจะไปออกร่องพิบูลแล้วก็ไปออกทุ่งสงนะครับพอหลังจากถึงทุ่งสงเราก็น่าจะไปอีกประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับโดยประมาณนะผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะจากนี่ไปทุ่งสงผมว่าไม่น่าจะถึงแปดสิบโลเพราะหน้าใน จี พี เอส นะครับตอนนี้วิ่งอยู่ อีกร้อยแปดสิบถึงยานตะขาวที่เป้าหมายที่เราจะไป นะครับโอเคยาวๆไปแล้วกันนะครับผมก็ดูบรรยากาศยามเช้านะครับผมโอ้โคตรชิวโอ้โคตรชิวครับโอ้โหโคตรแบบสดใสมากเดี๋ยวเราจะหาปั๊มแล้วก็แวะก่อนนะครับเพราะว่าขออนุญาตทำธุระส่วนตัวนิดนึงหกห้าศูนย์ดันโลมันแปลกหรอบิ๊กไบค์ดันโล <laughs> ไม่แปลกนะจากนี่คือเราตรงอย่างเดียวนะตรงยาวๆเลยนี่น่าจะเป็นสนามบินหรือเปล่าเออใช่ใช่นานาชาตินะครับนครศรีธรรมราชโอเคไปครับไปรุ่นโอเคครับไปต่อครับผมแวะพักไปปั๊มอยู่ ก็กำลังจะเข้าทุ่งสงละรอบนี้ก็น่าจะยาวๆนะครับเพราะว่าเราต้องยิงยาวเลยโอเคเดินทางกันต่อผมใส่เสื้อสองชั้นนะดูดิ เดี๋ยวแดดออกค่อยใส่ถุงมือนะครับไปยาวไปวัยรุ่น อ๋อสุดยอดเดินทางปลอดภัยครับบ่าบอกตัวเองนะ <laughs> เอ๊ะทำไมตากล้องมันขยันพูดจังวะเจอกันวัยรุ่นใครเจอนะครับผมทักทายได้นะครับ
บ้านห้วยขัน อันนี้คือไป ตรังแล้วนะครับทางนี้คือเราต้องตรงยาวๆอย่างเดียว อ๋อไม่เจอวัยรุ่นเลยเจอได้ไงอ่ะกี่โมงหกโมงใครจะตื่นอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจากนี้ไปที่เราจะรีวิวรถนะผมก็อีกประมาณหกสิบกิโลนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่ารถมันเป็นรถรุ่นอะไรกันล่ะครับไม่ลื่น <laughs> ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วนะครับผมว่าอีกหกสิบกิโลโดยประมาณผมน่าจะ เจ็ดโมงแปดโมงอ่ะเพราะว่าผมก็ขี่ไปเรื่อยๆช้าๆบ้างเร็วๆบ้างนะครับ แต่ส่วนมากเน้นเร็วซะเพราะว่าวันนี้ตอนที่เราเน้นเร็วเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนอ่ะเราเลยต้องรีบทำเวลาหน่อยอย่าไปวัยรุ่น ครับตอนนี้ประมาณจะเจ็ดโมงแล้วหมอกยังมีเต็มเลยนะนี่หมอกครับแบบแดดไม่ออกอ่ะที่นี่อ่ะผมงงว่า แดดมันไปอยู่ที่ไหนครับ <laughs> โอ้โหเย็นมากคือแบบเย็นเลยอ่ะ ขนาดผมใส่เสื้อสองชั้นนะโอ้ยบรรยากาศมันช่างดีซะเหลือเกิน หมอกยังเต็มอยู่เลยนะครับข้างบนเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นว่าข้างนอกข้างหน้าจะเห็นหมอกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้เย็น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  เย็นจัดอ่ะเย็นเลยอ่ะจากอีกหกสิบหกกิโลครับโอ้แต่ว่ายานตาขาวนี่อีกร้อยสิบเก้าอย่างชอบแล้วผม โอเคอย่าไปไปเล่น เข้าสู่ตังแล้วนี่เข้าเกตตังแล้วทำไมกะตังมันใกล้จังวะแล้วผมคิดว่าตังมันอยู่ไกลมาตลอดดูดิเอ็ดแค่หวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่น เข้าตังแล้วเข้าตังแล้วครับวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเพื่ออะไรล่ะครับ <laughs> ดีใจดีใจเข้าตังละ เฮ้ยผมขับผมออกมาประมาณตีห้าไอ้ตีสี่กว่านะผมก็จำได้เหมือนกันเหมือนกันเฮ้ยเป็นสองชั่วโมงถึงตังแล้วว่ะไอ้แค่ ตังบรรยากาศเย็นนะครับมีหมอกหมอกเต็มเลยเห็นปะไอ้นู่นอ่ะ ตังอากาศเย็นมาก เย็นเลยอ่ะฝนตกน่าจะเป็นเมืองที่ฝนตกนะบ่อยมากแน่ผมว่านะ เพราะว่ามันเย็นจริงๆเลยเย็นมากๆโอ้ยหนาวสั่น เออเย็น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  สวัสดีครับวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นเมืองตรังนะครับผมใคร เอฟ ซี พี่เบลบ้างเนาะรายงานตัวหน่อยใครดูคลิปใคร เอฟ ซี พี่เบลบ้างครับใครยังไม่ลืมพี่เบลคือขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> กูเป็นดีเจไปเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวไป
ตอนนี้ผมก็มาถึงแบบปั๊มนางนอนที่เราจะรีวิวรถให้น้องนะครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรกินก่อนแล้วก็ไปกันต่อนะครับเอารถเติมน้ำมันก่อนนี่คือทางที่สองนะครับทางแรกสองร้อยสามพันนะผมจำผิดทางที่สองสามร้อยตอนนี้ประมาณห้าร้อยนะครับไปกลับก็น่าจะห้าร้อยสามร้อยสิบ เกือบสี่ร้อยสุดยอด ไม่มีครับ ครับผม เต็มถังเหมือนเดิมเดี๋ยวพักรถด้วยนะครับไปหาอะไรกินก่อนโอเคครับไปกันต่อแต่เราผมขออนุญาตพักสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผมอีกรอบนึงล่ะเดี๋ยวผมไปรีวิวรถให้น้องก่อนนะครับ ใครอยากดูรีวิวก็ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับทางผ่านทางผ่านไปพักใหม่ก็ตอนนี้ เรามาอยู่ที่โอ้โหยางไปโดนอะไรมาไม่รู้เราไปอยู่ที่รีวิวรถนะครับอ๋อถือว่าได้พักผ่อนไปด้วยนี่ จะเป็นที่นี่นะครับเดี๋ยวรถยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูรถกันโอเค โอเคครับข้อคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมมาครึ่งทางละก็โอเคก็เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับผมตอนผมไปถึงตรังแล้วกันนะครับมันจะได้แบบจบคลิปตรังไปถึงขาไปแล้วก็ขากลับนะครับโอเคเจอกันครับผม
A few moments later.
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับครับพี่ โอ้โห ล้มสักทีไม่ไม่คุ้มเลย โอเคครับเราเดินทางไปกันต่อครับก็รีวิวรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวคันนี้ต่อแล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยช่องพี่เบลนะครับนะครับ อ่าลุย แล้วเราก็จะต้องเทิร์นกลับไปทางนี้นะครับเพื่อที่จะไปรีวิวรถอีกคันหนึ่ง หนทางยังอีกยาวไกลเมื่อกี้เขาเขียนแผนที่ให้ผมด้วยเพราะว่า ผมกลัวหลงนะครับผมโอเคเดินทางต่อเดี๋ยวถึงตรัง ก็จะจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะได้จบเนาะผมมาจังหวัดตรังแต่ไม่ถึงตรังก็เป็นอะไรอยู่ปิดคลิปก่อน
เราอยู่ในเมืองยันตาขาแล้วครับเย็ดแค่ มันน่าจะตรงไปอีกนะอันนี้น่าจะเป็นในตลาดเลยนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะสวัสดีครับวัยรุ่นยันตาขาวอยู่ใส่มื่อนี่ <laughs> แต่ร้านซ่อมรถเยอะมากตื่นไกลไม่รู้มีร้านซ่อมรถเยอะมากครับ คือมันร้อนมากไม่มีอารมณ์ขับรถเลยอ่ะ อ่าวัยรุ่นมันสะกิดเดี๋ยวพอดีป้าเราสเกียร์เปล่า <laughs> พอแล้วพอแล้วผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆเลยทริปนี้เจ็ดร้อยโลแน่นอนมีครับ เพราะเดี๋ยวผมไปนู่นไปนี่จุกจิกจุกจิก นับหมดอ่ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะประเด็นนะอันนี้ไงองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดตรังอันนี้ซอยท่าบันไดเนี่ยเป็นซอยนี้นะ ร้อนมากจังหวะนี้ร้อนจริงๆเลยอ่ะ มันน่าจะแถวนี้แหละเพราะตรงนี้มีวัดนะครับ รถเยอะมากร้อนก็ร้อน ผมเดาเอาหน้ามันน่าจะเป็นซอยนี้ อืมระดับปูสักอย่าง องค์การเดามันนับวัน ใช่หรือเปล่า เมื่อวันเลย เหนื่อยจัดอะถึงแล้วครับ
ขอพักรถก่อนแล้วกันนะครับ เป้าหมายของเราก็ไม่มีอะไรละ มาถึงจังหวัดตรังแล้วก็อำเภอยางตาขาวเรียบร้อยนะครับ ก็ตามนั้นแหละใบพัดทำงานแล้วแสดงว่าเครื่องร้อนนะร้อนมาก เพราะว่าปกติไม่ทำงาน ก็โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่เบลเกิดด้วยนะครับผม ผมขอไปพักก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมเราคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my